สวัสดีครับชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดูดวงบายboopaya วันนี้จะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวราศีตุลในช่วงของเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยและการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ใครที่ต้องการติดต่อดูดวงกับช่องboopayaสามารถดูรายการติดต่อได้ที่ description แปะลิงก์แล้วก็กรอกข้อมูลทั้งหมดไว้ที่ด้านล่างแล้วก็แปะไว้ที่หน้าจอนะครับ เราจะมาดูอิทธิพลดวงดาวในช่วงของเดือนนี้ในเรื่องของการย้ายราศีก่อนนะครับในเดือนมีนาหกสี่จะมีดาวพุธดาวอาทิตย์ดาวเกตดาวศุกร์ดาวพุธดาวพฤหัสบดีมีการโคจรยกย้ายราศีสามารถดูตามแผนผังตรงนี้ได้เลยนะครับ ในช่วงของเดือนนี้มีดาวย้ายเยอะนิดนึงนะครับก็อาจจะไม่ได้อธิบายทุกดวง เราอาจจะอธิบายในลักษณะของดาวที่เกี่ยวข้องกับชาวราศีตุลแล้วก็ลัคนาตุลใน หมวดหมู่สำคัญนะครับทีนี้เราจะมาดูอาณาเขตของชาวตุลลัคนาตุลมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้นะครับมีดาวประจำราศีคือเลขหกนะครับดาวศุกร์ก็โคจรไปอยู่ราศีกุม ไปอยู่ในเรือนปุตตะนะครับก็ทำให้ดาวศุกร์นั้นมีกำลังในสิ่งที่ดีในเรื่องของการแสวงหาการเริ่มต้นสิ่งดีๆกับชีวิตทำให้ตัวตนของตัวคุณเองไปสัมพันธ์กับบริวารคนรอบข้างมากขึ้นทำอะไรก็จะมีความพึงพอใจมากขึ้นทำอะไรก็ เหมือนกับอยากจะริเริ่มสร้างสรรค์มี มีความคิดมีจินตนาการที่กว้างไกลมีในเรื่องของไอเดียโปรเจกต์สิ่งต่างๆมากขึ้นมีโอกาสได้รับความนิยมชมชอบมากขึ้นนะครับเพราะดาวศุกร์กับดาวอาทิตย์นั้นกลุ่มกันอยู่ในเรือนปุตตะเขาเรียกว่าเป็นคู่สมพลเนาะก็มีโอกาสที่จะมีสิ่งที่ดีในเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศในเรื่องของอ่าณเมตตามีคนคอยสนับสนุนมีคนคอยส่งเสริมที่ดีดาวศุกร์เนี่ยได้ตำแหน่งเป็นอุจจาวิราชนะครับกำลังจะขึ้นสู่ราศีมีนที่เป็นมหาอุดในช่วง ในช่วงของประมาณวันที่ สิบเก้า มีนาคมดาวศุกร์จะขึ้นไปเป็นอุดในราศีมีนภพเรือนอลินั่นเองนั่นหมายความว่าชาวตุลลัคนาตุลก็จะมีแนวโน้มทิศทางในเรื่องของการที่ต้องบุกลุยมากขึ้นนะครับทำอะไรก็ต้องแก้ไขปัญหามากขึ้นทำอะไรก็ต้องใช้ระยะเวลาในการฟันฝ่าอุปสรรคก็จะประสบความสำเร็จได้ดังนั้นในช่วงประมาณวันที่ สิบเก้า มีนาคมชาว ตุลลัคนาตุลต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพอนามัยของตัวคุณเองระมัดระวังในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะครับระมัดระวังในเรื่องของอุปสรรคปัญหาที่จะเข้ามาทดสอบกับจิตใจของตัวคุณเองแต่ตำแหน่งที่คุณได้คือตำแหน่งอลิเป็นอุดหมายความว่าคุณอาจจะมีชื่อเสียงแต่จะมีในเรื่องของสิ่งต่างๆที่ตามมานะครับมีเกียรติยศมีชื่อเสียงที่ดีแต่ก็จะมีในเรื่องของความยุ่งยากใจ มีงานที่ต้องสะสางเยอะแยะต้องวิ่งเต้นมากมายอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ต้องใช้เวลาในการคิดการตัดสินใจให้ดีเพราะว่าทุกอย่างอาจจะเกิดความผิดพลาดจากตัวเราเองเกิดขึ้นนะครับอย่าใช้อารมณ์อย่าใช้ในเรื่องของอ่าสิ่งต่างๆในเรื่องของความพึงพอใจของตัวเองมากเกินไปเพราะอาจจะทำให้มีปัญหากับบุคคลอื่นได้เช่นกันดาวศุกร์เนี่ยที่เป็นอุดอยู่ในราศีมีนเนี่ยนะครับเป็นตำแหน่งที่ดีแต่ก็อยู่ในตำแหน่งเรือนอริซะก็เลยอาจจะทำให้ปัญหาของชาวตุลเนี่ยต้องใช้การแก้ไขถึงจะได้ ในเรื่องของสิ่งที่ดีตามมาภายหลังนะครับก็ยังมีข้อที่ดีและก็มีข้อที่เสียอยู่เหมือนกันเนาะก็แปลว่าคุณจะไปยิ่งใหญ่ในจุดของคนอื่นที่ทำให้ต้องฟันฝ่าอุปสรรคก่อนถึงจะมีความยิ่งใหญ่ในอนาคตข้างหน้า ทีนี้เราก็จะมาดูอิทธิพลของ ดาวอาทิตย์กัน อีกสักนิดหนึ่งนะครับดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรอยู่ในราศีกุมเป็นประมาจากเรือนลาภะไปอยู่ในเรือน ปุตตะแปลว่าจะมีโชคมีลาภมีคนเข้าหาตัวคุณมีณเมตตาแต่ก็จะเข้าเข้าออกออกอยู่เสมอๆนะครับมีเรื่องของบุตรบริวารเข้ามาติดต่อสานสัมพันธ์กับตัวคุณมีความพึงพอใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อยู่เสมอๆมีคนเข้าหาเยอะนะครับอะไรประมาณนี้แต่ก็ต้องระมัดระวังเนื่องจากดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นเข้ากฎพินทุบาทเพราะดาวอาทิตย์เนี่ยอยู่ในเรือนปุตตะเรือนที่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า รวิภุมะทั้งโสราปัญจแก่ลัคนาเป็นเข้ากฎพินทุบาทก็คือรวิก็คือดาวอาทิตย์เป็นห้ากับลัคนานะครับก็ต้องระมัดระวังในช่วงประมาณวันที่หนึ่งถึงสิบสี่มีนาคมแล้ววันที่สิบสี่มีนาคมดาวอาทิตย์จะเลื่อนขึ้นไปที่ราศีมีนไปอยู่ในเรือนอริ ทุกอย่างของความเป็นพินทุบาทก็จะน้อยลงนะครับเพราะว่ายังไงซะดาวอาทิตย์ก็ไปตกในราศีมีนอีกไปอยู่ในเรือนอรินั่นหมายความว่าเป็นคู่สมพลอีกหมายความว่าก็เป็นการติดต่อการสื่อสารหรือการแก้ไขปัญหาที่ดีแล้วได้คนช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีด้วยเช่นกันนะครับ โอเคไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าอิทธิพลของดาวอริเนี่ยก็ยังถือว่ายังเป็นในทิศทางที่ดียังมีตำแหน่งยังมีชื่อเสียงได้แต่ขอให้คุณแค่ฟันฝ่าอุปสรรคแล้วก็ต้องต่อสู้ดิ้นรนสักนิดหนึ่งแล้วทุกอย่างก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีเกิดขึ้นไม่ต้องงงนะครับว่าตกลงดีหรือไม่ดีมีทั้งดีและข้อเสียเพราะว่าในตำแหน่งที่เสียกับมีตำแหน่งที่ดีเกิดขึ้นด้วยนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูในเรื่องของการเงินของชาว ตุลก็จะเป็นราศีพิจิกนะครับครองด้วยดาวอังคารเลขสามโคจรไปเป็นประและราชาโชคอยู่ในเรือนมรณะ ชาวตุลลัคนาตุลต้องระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายสักนิดหนึ่ง เพราะอิทธิพลของดาวการเงินเป็นประไม่เข้มแข็งแล้วยังตกในเรือนมรณะเงินจะรั่วไหลเงินจะต้องเสียออกไปต้องใช้จ่ายเงินมากขึ้นนะครับมีในลักษณะของการใช้เงินมากขึ้นมีรายจ่ายเพิ่มเติมมากขึ้นที่ต้องเสียหายต้องซ่อมต้องบำรุงต้องรักษาก็อาจจะเป็นไปได้เช่นกันนะครับหรือต้องไปเสียกับในเรื่องของการเสี่ยงใครที่จะเสี่ยงเนี่ยต้องระมัดระวังนิดนึงนะอังคารราหูคู่ธาตุลมมันได้ตำแหน่งคู่ธาตุลมก็จริงแต่มันกุมกับดาวราหูที่เป็นนิจด้วยนะครับเป็นภพเรือนปุตตะปุตตะคือการเสี่ยงการลงทุนบางคนอาจจะเอาเงินไปเสี่ยงไปลงทุนมากเกินไปแล้วมันก็ขาดสภาพคล่องอะไรแบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้หรือบางคนเอาเงินไปลงทุนในลักษณะของการที่ไปซื้ออ่าเขาเรียกว่าอะไรนะไปซื้อ เลขนะครับไปซื้ออ่าโชคลาภอ่ะมันก็อาจจะทำให้แบบสูญเสียเงินเยอะเหมือนกันเนาะก็ต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งเนาะแล้วดาวเกตเนี่ยก็โคจรเข้าสู่ราศีพิจิกที่เป็นเรือนการเงินทำให้กระแสเงินสดเนี่ยหมุนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวทั้งมีรายได้รายรับรายจ่ายเข้ามาแบบอีลุงตุงนังกันมากขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยชาวตุลลัคนาตุลยังไงก็ต้องดูแลในเรื่องของผลประโยชน์รายได้การเงินนิดหนึ่งเพราะว่าดาวการเงินเนี่ยโคจรอยู่ในเรือนมรณะทั้งเดือนเลยทีเดียวนะครับแต่ถามว่ามีข้อดีไหมในเรื่องของคู่ธาตุลมยังมีในสิ่งที่ดีอยู่บ้างก็คือดาวอังคารเป็นปะและยังเป็นราชาโชคหมายความว่าถึงแม้คุณจะมีรายจ่ายที่สูญเสียไปเยอะแต่คุณก็มีโอกาสได้ในเรื่องของมรดก นะมีโอกาสได้มรดกถ้าเกิดใครที่ มีมรดกก็จะได้มีโอกาสได้มรดกส่วนใครที่ไม่มีมรดกแปลว่าคุณจะได้เงินตกเบิกเงินเบี้ยประกันเงินเวรคืนประกันชีวิตหรืออะไรแบบนี้นะครับเป็นลักษณะของเงินแบบนี้เกิดขึ้นได้เช่นกันเนาะก็โอเคมันก็ยังพอมีแนวโน้มทิศทางที่ดีบ้างนิดหนึ่งก็พยายามบริหารจัดการเงินให้ดีนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูในเรื่องของการงานกันบ้าง อิทธิพลการงานของชาวตุลแล้วก็ลัคนาตุลนะครับก็คือดาวจันทร์ดาวจันทร์เนี่ยอาจจะจับไม่ได้เนาะเพราะว่าดาวจันทร์เนี่ยเดินโคจรรวดเร็วมากเลยทีเดียวเรามาดูเรือนสุภะที่แปลว่าตำแหน่งชื่อเสียงและความสำเร็จกันบ้างความสำเร็จดาวชื่อเสียงสุภะคือราศีเมถุนคล้องด้วยดาวพุธเลขสี่โคจรอยู่ในราศีพันธุแปลว่าคุณมีโอกาสได้ชื่อเสียงได้เกียรติยศได้คนนับหน้าถือตามีคนคอยสนับสนุนส่งเสริมที่ดีดาวพุธเนี่ยจะโคจรเสริฐคือการเดินหน้าอย่างรวดเร็วไปที่ราศีกุมในช่วงประมาณวันที่เก้ามีนาคมนะครับไปอยู่ในตำแหน่งปุตตะแปลว่าคุณมีโอกาสได้รับตำแหน่งดีๆใหม่ๆอีกครั้งหนึ่งนะครับมีโอกาสได้ในเรื่องของชื่อเสียงที่ดีมีบริวารคอยช่วยเหลือ support ที่ดีด้วยเช่นกันนะแล้วก็ดาวพุธก็จะโคจรเข้าสู่ราศีมีนนะครับเลขสี่เนี่ยไปอยู่ในเรือนอลิอีกนั้นหมายความว่าคุณต้องระมัดระวังในช่วงของประมาณวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม คุณอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นั้นจากที่เห็นด้วยก็จะไม่เห็นด้วยกับเราแล้วทีนี้มีปัญหาเกิดขึ้นได้นะครับเป็นนิดและเป็นประด้วยอยู่ในเรือนอรินั่นหมายความว่าคุณต้องระมัดระวังกับในเรื่องของการที่ไปขอความช่วยเหลือก็อาจจะพึ่งไม่ค่อยได้หรือมีปัญหากับเจ้านายมีปัญหากับคนในบ้านมีปัญหาที่ต้องซ่อมบ้าน เหมือนกันรีโนเวทบ้านได้เหมือนกันนะครับอะไรประมาณนี้เพราะดาวพุธเนี่ยมัน โคจรค่อนข้างรวดเร็วแต่เดี๋ยวแป๊บเดียวก็จะเข้าสู่ราศีเมษเดี๋ยวก็ดีขึ้นดังนั้นเนี่ยไม่ถึงเดือนนะครับที่ดาวพุธอยู่ในเรือนอริก็แปลว่าคุณต้องมีเกณฑ์การซ่อมบ้านนะครับมีโอกาสย้ายที่อยู่อาศัยหรือมีโอกาสในลักษณะของการมีปัญหากับเจ้านายในช่วงประมาณวันที่ยี่สิบหกมีนาคมเป็นต้นไปจนถึงเดือนเมษาเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับต้องระมัดระวังในเรื่องของการสื่อสารการเจรจาการพูดจาการติดต่อต่างๆต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนิดหนึ่งเนาะ เพราะว่าดาวพุธเนี่ยมีในลักษณะของการที่ เป็นนิจและเป็นประอ่อนกำลังอยู่ในเรือนอริด้วยดังนั้นเนี่ยยังไงคุณก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของ ข้อสัญญาการผูกมัดแล้วก็เรื่องเอกสารสัญญาด้วยนิดนึงนะครับไม่งั้นอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกัน ทีนี้เราก็จะมาดู ความรักเนาะเป็น สิ่งสุดท้ายอิทธิพลดาวความรักของชาวตุลแล้วก็ลัคนาตุลคือราศีเมษนะครับของด้วยดาวอังคารเลขสามโคจรไปเป็นปะและเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนมรณะ แปลว่าชาวตุลลัคนาตุลต้องระมัดระวังในเรื่องของปัญหาการมีปากเสียงกันมีการทะเลาะเบาะแว้งกันมีลักษณะของความเซนซิทีฟนะครับต้องอยู่ห่างไกลต้องอยู่ไกลกันสักนิดหนึ่งหรือลักษณะของการที่ต้องแบบเขาเรียกว่าอยู่ใกล้กันก็ต้องมีสเปซว่างระหว่างกันมากขึ้นนะครับอย่าอยู่ติดกันมากเกินไปไม่งั้นก็จะมีปัญหามีอารมณ์มีความรู้สึกที่ต้องเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรล่ะที่ไม่ถูกกันนะครับหรือว่ามีปัญหาจุกจิกใจกันอะไรประมาณนี้เพราะว่าดาวอังคารเป็นมรณะกับดวงชะตาและได้คู่ธาตุลมเนี่ยแปลว่าคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของ ความรักมือที่สามด้วยเช่นกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังสำหรับชาวตุลให้ดีนะครับแล้วดาวอังคารเนี่ยที่เป็นดาวคู่เนี่ยนะครับก็ อยู่ใน เรือนที่มรณะใช่ไหมครับก็อาจจะต้องห่างไกลกันหรือไม่ค่อยได้เจอกันเดินทางต้องไปไปมามานิดหนึ่งไม่ได้อยู่ด้วยกันอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดอยู่ด้วยกันก็ต้อง เป็นลักษณะของการที่ต้องไปไปมามามันถึงจะแก้ดวงไม่งั้นคุณก็จะมีปัญหามีอารมณ์มีความรู้สึกที่ต้องขัดแย้งกันบ่อย เพราะว่าอะไรได้คู่ธาตุลมและมีดาวเกตเนี่ยสนับสนุนส่งเสริมด้วยนะครับดาวเกตเนี่ยคือดาวแห่งความวุ่นวายมากระตุ้น ดาวอังคารและดาวราหูที่ได้เกณฑ์กันแบบนี้ ดังนั้นชาวตุลลัคนาตุลต้องควบคุมอารมณ์ ต้องค่อยๆพูด ค่อยๆจา แล้วก็ถ้าเกิดอยู่ห่างไกลกันก็ต้องรอโอกาส รอจังหวะ อย่าเพิ่งรีบ อย่าเพิ่งเร่ง เพราะดาวอังคารเนี่ยโคจรอยู่ในราศี พฤษภเนี่ยคิดว่าทั้งเดือนมีนาคมเลย เมษายนถึงจะออกไป แต่ก็ต้องมาดูอีกกันอีกทีหนึ่งในช่วงเดือนหน้า แต่ยังไงเดือนมีนาทั้งเดือนเนี่ยก็ต้องระมัดระวัง ถ้าเขานิ่งไปเงียบไปหายไป บางทีแล้วอาจจะยังไม่ได้เลิก แต่อาจจะมีนัยสัมพันธ์ในลักษณะของการที่เขาอาจจะ มีความแบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เหมือนเบื่อ หรือมีอะไรที่ต้องจัดการต้องสะสาง หรือมีปัญหาในเรื่องของอารมณ์ที่ต้องปะทะกัน จึงต้องเฟดตัวออกห่างไปสักพักหนึ่งก็เป็นไปได้ หรือบางคนก็อาจจะเลิกก็ได้เช่นกัน มันอยู่ที่ว่าในดวงของแต่ละบุคคลเป็นแบบไหน แต่โดยรวมเนี่ยยังไงก็ยังมีแนวโน้มทิศทางกับในเรื่องของการมีปัญหา มีการทะเลาะกันได้ ดังนั้นชาวตุลลัคนาตุลพยายามควบคุมอารมณ์ความรู้สึกนะครับ ไม่งั้นคุณอาจจะจบแล้วก็เลิกลากันไปในอนาคตข้างหน้าได้ ดังนั้นพยายามอยู่ ในเรื่องของความเป็นจริงให้มาก แล้วก็พยายามอย่าไปยุ่งกับเขามากนะครับ มีพื้นที่ระหว่างกันสักนิดหนึ่งเนาะ แล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันให้มาก แล้วทุกอย่างยังพอบรรเทาไปได้ อิทธิพลของดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์เนี่ยโคจรอยู่ในราศีมังกรเนี่ยนะครับ เป็นตำแหน่งที่เขาเรียกว่าอยู่ในเรือนเกณฑ์ อยู่ในเรือนพันธุ ดาวพฤหัสบดีจะอยู่ในช่วงของประมาณวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ดาวพฤหัสบดีจะเป็นปฐมเกณฑ์ ทำให้เป็นเกณฑ์เนื้อหอม กุมกับดาวเสาร์ที่เป็นเกษตร แปลว่าคุณมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาติดต่อสานสัมพันธ์กับตัวคุณมากขึ้น ใครที่โสด ส่วนใครที่ไม่โสดระมัดระวังคนเป็นลักซ้อนนะครับ แล้วดาวพฤหัสบดีก็จะเลื่อนขึ้นไปที่ราศีกุมเป็นภพเรือนปุตตะในช่วงประมาณ ยี่สิบเก้า มีนาคมนั่นเอง ก็อาจจะทำให้ ทุกอย่างนั้นมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ ที่อยู่อาศัยในเรื่องของการได้สิ่งของต่างๆการที่พฤหัสบดีและดาวเสาร์กุมกันอยู่ในราศีพันธุแปลว่าคุณมีโอกาสได้หลักทรัพย์ มีโอกาสได้บ้าน มีโอกาสได้รถ มีโอกาสได้ที่ดินนะครับ ได้ความมั่นคงของชีวิตได้ด้วยเช่นกันเนาะ ก็พยายามกอบโกยให้มากๆนะครับ เพราะว่าเป็นจังหวะที่ดีสำหรับชาวตุลแล้วก็ลัคนาตุลแล้ว ก็โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับ ในการดูดวง สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ